พาไปดูห้องสมุดจีนสุดแปลก
ด้วยสถาปัตยกรรมสุดว้าว จีนจัดจบค่ะ
บุ๋มพลอยค่ะ
<laughs> ใช่ค่ะ ตามพวกเรามานะคะ มาดูห้องสมุดจีนที่มีสถาปัตยกรรมสุดว้าวอะว้าวยังไงกันบ้าง
อืม
แล้วมีที่ไหนกันบ้างค่ะ
ค่ะ
เริ่มจากที่แรกกันเลย
เปยจิง Red Brick Art Gallery ค่ะ
ใช่ อันนี้จะเป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์ที่หนึ่งโดยใช้วัสดุหลักคืออิฐแดง
ใช่ อืม ถ้าจะเป็น signature เป็นอะไรที่ unique ของเขาเลยใช่
ใช่ทั้งๆที่เรารู้สึกว่าอิฐแดงมันแล้วแล้วยังไงมันก็คืออิฐแดงอย่างหนึ่งเนาะแต่เขาอะสามารถมาทำให้มันมีความโดดเด่นและแปลกด้วยสถาปัตยกรรมด้วยการเอามาเรียง
อืม อืม ใช่
อืม
เรียงในแบบรูปแบบต่างๆ หรือลักษณะแบบต่างๆ ที่มันพอมันเกิดมาด้วยกันแล้วมันทำให้เหมือนมีมุมมองอะไรเงี้ยที่สวยมากขึ้นแปลกมากขึ้นค่ะ
ใช่ค่ะเกิดเป็นมิติ เกิดเป็นช่องแสง
ใช่
เกิดเป็นรูปทรงที่แตกต่างกัน
อืม อืม
แล้วแบบมีความผสมผสานระหว่างความเป็นจีน แล้วก็มีความเป็น modern art ด้วย
ใช่
ว้าวดีเนาะ
อืมแถมเขายังเรียงอิฐเป็นรูปทรงโค้งเลยนะ ไม่ได้แบบแค่เหลี่ยมๆอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่
อันนี้คือว้าวมาก
ใช่ค่ะ และด้วยของพื้นที่ของพิพิธภัณฑ์นะคะมีมากถึง
ๆค่ะ
สองหมื่น ตารางเมตร และมีพื้นที่จัดแสดงนี่คือถึงครึ่งหนึ่งเลยนะคะ
อืม ถือว่าเป็นจุดศูนย์กลางของศิลปะในกรุงปักกิ่งเลย คือนอกจากเป็น art gallery เนี่ยเขายังมีห้องสมุดอยู่ข้างในด้วยใช่ไหมคะอืม
ใช่ค่ะ ในส่วนของฟังก์ชันเขาแบ่งเป็นหลายส่วนเลยอะเราแบ่งกว้างๆเนี่ยคือส่วนหนึ่งของไว้สำหรับจัดนิทรรศการต่างๆเนาะก็จะมีอาคารที่ทำหกกิจกรรม
ค่ะ อืม
ห้องจัดนิทรรศการเก้าห้อง
เก้าห้อง
สตูดิโอการทำงาน และวิจัยศิลปะอีกสองห้อง แล้วก็ฮอลล์ใหญ่ๆจัดกิจกรรมอีกหนึ่งฮอลล์
ใช่
ใช่อีกส่วนหนึ่งคือห้องสมุดที่เราพูดถึงกันจะมีทั้งห้องสมุดธรรมดา ห้องสมุดของเด็กเล็ก
อืม
มีคาเฟ่ด้วย ร้านอาหารอย่างเงี้ย
มีใช่มีพื้นที่นั่งเล่นสวนหย่อมที่จัดอยู่ในเป่ยจิง Art Museum นี้ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วพวกสวนพวกนี้เขาก็จะแต่งด้วยความที่แบบผสมผสานวัฒนธรรมแบบจีน
อืม
แล้วก็ความเป็น
ค่ะ
modern สมัยใหม่นั่นเอง
อืม
อืม
ก็คือหนึ่งอาคารมีหลายฟังก์ชัน แล้วก็เป็นจุดศูนย์กลางของเอ่อศิลปะในปักกิ่ง ให้เป็นพื้นที่ในการเรียนรู้สำหรับคนปักกิ่งเลย
ใช่ค่ะ ด้วยของตัวพิพิธภัณฑ์อันนี้นะคะ
ค่ะ
เปิดตัวเมื่อตอนปี สองศูนย์หนึ่งสี่ด้วยความที่รัฐบาลนะคะ
อืม
ต้องการจะผลักดันเขตนี้แหละที่เขตเฉาหยาง
อืม
ให้กลายเป็นพื้นที่สำคัญในการของแวดวงศิลปะ
อืม ค่ะ
ที่แบบว่าเฮ้ยถ้าเกิดแบบใครอยากจะมาจัดงานต่างๆเกี่ยวกับศิลปะ หรืออยากมาท่องเที่ยวในเชิงวัฒนธรรมศิลปะต้องมาที่นี่
อืม ใช่
ใช่ เขาก็ผลักดันให้บริเวณนี้มีทั้งแกลเลอรี่ต่างๆมีพวกแบบงานศิลปะมาโชว์ทั้งแบบของต่างประเทศและของประเทศจีนเอง
อืม
อืม แล้วก็เหมือนพยายามผลักดันให้เกี่ยวข้องมากขึ้นไปในเรื่องของการศึกษาการวิจัยด้วยอืม
ใช่ บอกเลยว่าถ่ายรูปสวยมากๆสำหรับใครสายถ่ายรูปถ่ายรูปชิคๆต้องมาที่นี่เลยค่ะ
ใช
เดี๋ยวเราบอกวิธีการเดินทางง่ายมากๆเลยก็คือนั่งรถไฟใต้ดินมาลงที่สถานี
่ อือฮึ มาเฉียนหญิง
ใช่สายสิบห้าค่ะแล้วก็เดินทางทางออกบี
ใช่เดินจนสุดทางนะคะ
อืม
อีกนิดนึงก็จะถึงตัวพิพิธภัณฑ์แล้วค่ะ
เดินทางง่ายมากสะดวกมาก
ใช่แล้วก็สำหรับใครนะคะ ที่จะไปเที่ยวที่นี่เฮ้ยอยากกินคาเฟ่นั่งจิบถ่ายรูปสวยๆ
อืม
นั่งเซบรรยากาศ
อืม
art อย่างเงี้ยแถวนั้นยังมี outlet ให้ช้อปปิ้งด้วยนะ
โอ้ไปทีเดียวครบเลย
ใช่เพราะเราแบบจะไม่ได้แค่แบบไปเดินนั่งกินอย่างเดียวยังซื้อของกลับไปได้ด้วย
ค่ะอีกที่หนึ่งเราจะพาไปนอกเมืองปักกิ่งนิดนึง
ใช่เราจะ
ห่างจากปักกิ่งแค่ประมาณสามชั่วโมงเอง่
ใช เราจะเดินทางออกกันไปจากปักกิ่งเนาะคราวนี้เราไปริมชายหาด
ค่ะ ค่ะชื่อว่า Seashore Life Library ค่ะเป็นส่วนหนึ่งของรีสอร์ทริมชายทะเล
ใช่ ใช่ค่ะ จะเป็นรูปแบบของทางเหมือนตัวรีสอร์ทนะคะต้องการจะเหมือนผลักดันการอ่านด้วยแหละ
ค่ะ อืม
แล้วก็เหมือนจัดสรรพื้นที่อันเนี้ยขึ้นมา
อืมค่ะ
สำหรับเป็นห้องสมุดโดยเฉพาะที่เปิดให้บุคคลภายนอกสามารถเข้าไปใช้งานด้วยได้
อืม
อืม
ถึงจะแบบห่างจากตัวปักกิ่งไม่นานเนี่ยแต่ว่ามันมีพื้นที่ข้างๆที่เป็นแบบแหล่งเสื่อมโทรมค่ะคือทางรีสอร์ทเขาก็เลยเอาตรงเนี้ยมาเป็นจุดศูนย์กลางในการเรียนรู้ค่ะก็คือตั้งอยู่ในริมหาด โป๋ไห่
โปไห่ใช่จะแบบ stand alone เป็นปูนไปเปลือยอยู่ตึกหนึ่งเลย
ใช
ริม่หาดเฉย
ก็คือสร้างพื้นที่นี้ให้กับแบบให้มีคุณภาพขึ้นแล้วก็
ๆอืม
มีแนวคิดให้ใกล้ชิดกับธรรมชาติค่ะแล้วก็เต็มไปด้วยวัฒนธรรมอืม
ใช่ค่ะ โดยตัวสถาปนิกที่ออกแบบตรงเนี้ยค่ะ
ค่ะ
คือเขาต้องการที่จะเหมือนใช้ธรรมชาติเนาะเข้ามาเกี่ยวพันเกี่ยวกับกิจกรรมต่างๆทั้งในส่วนของการอ่านหนังสือทำสมาธิทำกิจกรรมบาร์และพื้นที่พักผ่อนนั่นเอง
อืม อืม
โดยแต่ละห้องอะค่ะจะมีการออกแบบไม่เหมือนกันโดยพิจารณาจากปริมาณของแสง ปริมาณของลมใช่ที่เข้ามาในตึกที่เขาเหมือนแบบใช้เป็นไฮไลท์ในการ
ลม ใช่
ออกแบบนั่นเอง
ก็คือตามแนวคิดหลักเลยคือเอาพื้นที่สานสัมพันธ์กับวิถีชีวิตหรือว่าการใช้ชีวิตนะคะก็คืออย่างห้องแรกที่เป็นพวกห้องสมุด
ใช่ อือฮึ
ก็จะเป็นห้องที่มีแสงเข้ามากตลอดทั้งปีทั้งทุกฤดูเลยค่ะอืม
อืมและตัวของกระจกอะค่ะจะเป็นกระจกใหญ่แบบพาโนรามาวิวที่หันออกไปทางทะเลด้วย
ค่ะ ใช่ อืม
ซึ่งแบบเฮ้ยเราคิดดูว่าแบบเราจะอ่านหนังสือในแต่ละวันอะแน่นอนว่าวิวที่เห็นอะคงต่างกันออกไปด้วยของฤดูด้วยของเวลาสภาพอากาศอย่างเงี้ยก็จะเปลี่ยนไป
ใช่ ถ้าใครดูภาพนะมันจะเป็นเหมือนแบบพาโนรามาค่ะทุกคนสามารถเห็นวิวทะเลได้เท่าเทียมกันหมดเลย
ใช่ค่ะอันนี้ก็คือเป็นความตั้งใจของคนที่ออกแบบเลยนะ
อืม แล้วก็
อืม
ทั้งฤดูการตกของพระอาทิตย์อะไรเงี้ยมันก็จะเห็นมุมแสงที่เปลี่ยนไป
ใช่ค่ะเรานึกภาพแบบโอเคแบบตอนเช้าขึ้นมาแสงสาดมาทางนี้อย่างเงี้ยพอตอนเย็นปั๊บแสงสาดไปอีกทางนึงเฮ้ยดูดีมากเลยนะอืม
อืม ใช่ อืม ต่อไปจะเป็นห้อง
นั่งสมาธิ
ค่ะ
ห้องนั่งสมาธิอันเนี้ยจะต่าง contrast กับตัวของห้องสมุดเลยด้วยห้องเขาจะทำในรูปแบบที่ค่อนข้างที่จะอึมครึมนิดๆ
อืม ใช่
แต่ว่าใช้เหมือน
เป็นช่องเล็ก
เล็กเออในการเปิดให้แสงลงพาดเข้ามาในห้อง
ๆแล้วก็ความเพดานที่ต่ำลง
อืม
จะทำให้เสียงเอ่ จากชายทะเลที่ดังเนี่ยให้มันแบบมันจะเบาลง
อืม
แถมแสงของอันเนี้ยก็จะเห็นได้แค่แสงของพระอาทิตย์ตอนขึ้นกับพระอาทิตย์ตอนตกให้เรารู้ว่าเวลากลางคืนหรือแบบเช้าอย่างนี้
ใช่ แล้วคือพอห้องมันค่อนข้างเงียบสงบแล้วด้วยแบบไฟไม่ได้สว่างมากเนาะมันทำให้เหมือนแบบเราเข้าถึงสมาธิได้ง่ายขึ้น
อืม ค่ะ อืม
อืม
ตามจุดประสงค์ของการใช้งานเลย
ใช่ค่ะ แล้วส่วนของกิจกรรมอื่นก็พวกแบบว่าลานกิจกรรม outdoor เออก็คือพวกเธอสามารถใช้แสงได้เต็มที่แหละทีนี้
ค่ะ ใช่
เออ
แล้วก็มีมีฉากหลังเป็นทะเล
อืม ใช
แล้วก็มีหลังคาโค้งสูงที่เป็นจุดเด่นด้วยค่ะ
่ ใช่ค่ะ ตัวของอันนี้คือเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ก็เป็นสถาปัตยกรรมรูปแบบหนึ่งถ้าเราดูในตัวรูปอะ
อืม ค่ะ
คือตัวตึกมันจะตั้งขึ้นมาแบบ stand alone ใช่ดูเหมือนแบบจะเงียบจะสงบแต่คือมันกลายเป็นว่าแบบมันหลีกหนีจากฝูงชนอะใช่แต่ว่ามันใกล้ชิดธรรมชาติแล้วมันไม่ได้สงบขนาดนั้นด้วยเสียงลมเสียงคลื่นเสียงอะไรเงี้ยมันแบบ
โลโลน อืม ใช่ ครบ ก็คือถ้าเห็นฉากก็คือด้วยคอนด้วยตัวที่ตัวสถาปัตยกรรมค่ะ
ใช่
สร้างจากคอนกรีตเปลือย
อืม
ไม่รบกวนจากฉากของวิวหมายถึงว่าไม่ได้มีใช้สีอะไรเยอะอะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่ใช่ อ่า
อืม นั่นก็คือเป็นจุดเด่นของทีมนักออกแบบค่ะ ที่ชื่อว่า Vector Architect ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ คือการที่อาคารเนี่ยแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างห้องแต่ละห้องกับทะเลและความเคลื่อนไหวของผู้คนอย่างไหลลื่นค่ะ ที่ Seashore Library ค่ะ
ใช่ค่ะ ต่อไปเราจะพาทุกคนไปพบกับ library ที่ไหนอีก
สวยที่สุดในโลกเขาว่ากันอย่างนี้
ใช่ เป็นแบบว่าห้องสมุดที่พอพูดถึงว่าห้องสมุดที่สวยที่สุดในโลกอะจะต้องมีชื่อเนี้ยติดอยู่ในโพลต่างๆ
อืม
แน่นอน
นั่นก็คือเถียนจิงปินไห่ค่ะ Library
ใช่ค่ะ เป็นห้องสมุดที่ขาว ใหญ่โต มีความโค้งๆใช่
มา ว้าวว้าวไซไฟนิดๆ
ใช
เหมือนหลุดมาจากในหนัง
่ ใช่เลยค่ะ
ใช่เลย
แล้วก็แบบด้วยพื้นที่ที่มันกว้างมากอ่ะคือเขาบอกพื้นที่เนี้ยสามารถเก็บหนังสือได้ถึง
อืม
หนึ่งจุดสอง ล้านเล่ม พื้นที่ใช้สอย
ประมาณ สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อย ตารางเมตรเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ประกอบด้วย ห้า ชั้นเลยนะอืม
ใช่แล้วเหมือนด้วยความที่มันมีความเว้าความโค้งดีไซน์ที่ค่อนข้างแปลกเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ทำให้เหมือนเป็นจุดไฮไลท์ที่ทำให้คนอะอยากที่จะเข้าไปเที่ยวถ่ายรูปกันถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นแบบคอหนังสือเออแต่ถ้าเกิดสมมติเราเดินเข้าไปอะถ่ายรูปอะอย่างน้อยเราก็ต้องจับหนังสือสักเล่มสองเล่มมาดูหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม สื่อ ใช่นั่นคือกุศโลบายในการสร้างเป็นส่วนหนึ่งว่าให้คนดึงดูดคนเข้าไปในพื้นที่ก่อน
ใช
สาย influ Instagrammer เข้าไปถ่ายเช็คอินปุ๊บก็อาจจะเจอหนังสือที่ชอบและใช้เวลาในกับพื้นที่ที่ห้องสมุดมากขึ้น
่ ใช่ ใช่ค่ะหรือแบบใครที่แบบเฮ้ยชอบนั่งอ่านหนังสือในห้องสมุดนี่แหละแต่เบื่อกับบรรยากาศห้องสมุดเดิมๆความเป็นไม้เก่าๆอะไรอย่างเงี้ยที่นี่ก็อาจจะให้ความรู้สึกเปลี่ยนไปเหมือนเราไปนั่งอ่านหนังสือในคาเฟ่แต่เงียบกว่า
อืม อืม ใช่ แล้วก็ fresh ขึ้นด้วยนะคะ ด้วยสถาปัตยกรรมที่มันโค้งไม่อึดอัดอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ค่ะนั่นเอง
เพราะว่าที่เนี่ยค่ะถูกดีไซน์ด้วยภายใต้คอนเซปต์ New Urban Living Room โดย เอ็ม วี อาร์ ดี วี ค่ะเป็น
ค่ะอืม
สถาปนิกสัญชาติดัตช์อืม
อืมโดยที่เขาก็คือมีผลงานใหญ่ๆที่ฝากเอาไว้อยู่ในโลกนี้เหมือนกันเนาะแล้วก็ทำเลยทำให้เหมือนตัวสถาปัตยกรรมที่แห่งเนี้ยค่ะได้รับรางวัล
ค่ะ อืม
ด้านสถาปัตยกรรมระดับโลกเหมือนกันอืม
ใช่ จากสองเวทีระดับโลกเลยค่ะ การันตีสุด
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วของตัวของห้องสมุดอันเนี้ยค่ะจากที่เราเห็นความเว้าความโค้งอะไรอย่างเงี้ย
ๆค่ะ
ตัวที่นั่งอ่ะเขาก็จะเหมือนตัวบริเวณที่นั่งจะให้อารมณ์เหมือนกับห้องประชุม
ค่ะ อืม
เออที่แบบโอเค พวกเราแบบนั่งตรงไหนก็ยังเห็นวิวโดยรอบโดยกว้างอะค่ะ แล้วก็เหมือนเป็นจุดเชื่อมทางเดินต่างๆด้วย
อ่า
อืม
ก็คือเป็นพื้นที่แบบใช้ประโยชน์ได้ทั้งเดินทั้งเป็นที่นั่งเป็นเหมือน feel อัฒจันทร์อะไรอย่างนี้เลยใช่ไหมอืม
ใช่ค่ะ แล้วด้วยความที่เขาเรียกนะ มีจุดไฮไลท์นอกจากว่าความเว้าความโค้งของชั้นหนังสืออะไรแล้วเนี่ย
อืม
มันจะมี
เขาจะมีน้องเขาเรียกว่าอะไรลูกบอลแต่จริงๆเขามีชื่อเล่นของห้องสมุดนี้
ใช่ คือไอเนี้ยมันเหมือนเป็นกิมมิคห้องสมุดอีกอย่างหนึ่งคือมันจะเป็นเหมือนลูกกลมๆอ่ะที่ตั้งเอาไว้อยู่
ค่ะ ใช่
แล้วเหมือนถ้าสมมติเราอ่ะเดินออกมาแล้วหันกลับไปอ่ะไอตัวตรงเนี้ยจะคล้ายๆกับเหมือนดวงตา ใช่ ก็เลยเหมือนกลายเป็นชื่อเล่น
ว่า
เออดี
The
ไอ
Eye
เป็นชื่อเล่น nickname ของห้องสมุดนี้ค่ะ ซึ่งแบบเขาก็สื่อความหมายเชื่อมโยงเกี่ยวกับการอ่านหนังสือนั่นแหละ เพราะเราต้องใช้ตาในการอ่านเนาะ
อืม ใช่
ก็เหมือน
การมองและการเห็นเป็นนัยสำคัญในการอ่าน
ใช่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะ มันสวยมากเลยอืม
อืม แต่ว่าด้วยความที่มีพื้นที่เยอะขนาดนี้เขาก็มีเอ่อความดราม่าเล็กๆน้อยๆว่าเอ๊ะนั่นมันกราฟิกปลอมนี่นะ
แต่ว่า ใช่ คือตัวแบบว่ารูปภาพที่เราเห็นจากไกลๆอะค่ะชั้นบนๆสูงๆอย่างเงี้ยไม่ใช่หนังสือจริง
<laughs> ค่ะ
แต่เหมือนเป็นกราฟิกรูปหนังสือที่เขาเอาไปไว้บนนั้นนั่นเอง
อืม ใช่ก็คือมันตั้งกี่ละกี่ล้านเล่มอะกว่าจะหาหนังสือมาเต็มอะไรเงี้ยทางผอที่เขาดูแลก็บอกว่ากำลังขาดแคลนอยู่กำลังรวบรวมมาอยู่
ใช่ เพราะด้วยพื้นที่มันเยอะด้วยแหละกว่าที่เราจะเอาหนังสือเข้ามาใส่เนาะและเรื่องของการห้องสมุดมันก็มีระบบการจัดการต่างๆ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
เนาะเรื่องของบรรณารักษ์เอยเรื่องของการทำความสะอาดหรือฝุ่นก็เนี้ยมันก็คือมีส่วนหนึ่งแหละที่อาจจะเป็นข้อจำกัดกับการที่จะใส่หนังสือจริงๆเข้าไปเต็มพื้นที่
อืม
อืม
แต่สำหรับใครที่เป็นสายนักอ่านจริงๆมันก็จะมีชั้นล่างที่เป็นหนังสือแบบ Reader Recommend จัดไว้ให้
ใช่ ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องกังวลว่าถ้าเกิดคุณอยากจะไปอ่านหนังสือฉันต้องปีนขึ้นข้างบนเหรอไม่ต้อง
เออ
เขาจัดให้หนังสือที่อยู่ในระดับที่เราสามารถหยิบจับได้นะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ โดยหนังสือเนี่ยก็จะมีหนังสือจีนดีๆที่เขาคัดมาแล้วเนาะทั้งเกี่ยวกับเรื่องประวัติศาสตร์การเมืองปรัชญาต่างๆ
อืม อืม
หนังสือเด็กก็มีหนังสือผู้สูงวัยก็มีเหมือนกันค่ะ
ใช่
ใช่ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ห้องสมุดเทียนจินปิ่นไห่อันนี้นะคะตั้งอยู่ในศูนย์วัฒนธรรมปิ่นไห่ในย่านใหม่ของคนรักศิลปะเทียนจินค่ะ
อืม เปิดให้เข้าฟรีอันนี้คือข้อ
พอดีใช่
ข้อดี
นอกจากว่าเนี่ยเข้าฟรีแบบเฮ้ยถ้าเธออยากถ่ายรูปอะไรมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นแล้วด้วยเข้าฟรีต่างหากเนาะเปิดทำการตั้งแต่เก้าโมงถึงสามทุ่มเลยนะคะ
อืม ใช่ ตัวห้องสมุดเนี่ยอยู่ไม่ไกลจากเมืองเถียนจินมากค่ะนั่งรถไฟฟ้าออกนอกเมืองแล้วก็ต้องต่อแท็กซี่นิดนึง
อืม
ใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่ง
ใช่ค่ะก็จะไปถึงตัวห้องสมุดแห่งนี้นี่เองค่ะ
อืม ค่ะ
จบกันไปแล้วนะคะกับสามห้องสมุดสุดแปลกของเราถัดไปเราจะมีอะไรมาให้ทุกคนได้ชมกันอย่าลืมติดตามนะคะคิดถึงจีน
คิดถึงตงฮั้วเดลี่ค่ะ
บ๊ายบาย